ครับ มาสวนป่าทีไรนะฮะ ได้อาหารอีกแล้วครับ นี่นะฮะอุ้ย เก็บใหญ่ไปไหม เก็บเก๋ไปไหมเนี่ย ได้อยู่นะ อุ้ยมาไม่ทันนะ เก๋ไปหน่อย ไม่เป็นไรฮะพอได้อยู่ฮะ นี่นะ นี่นะฮะ ไม่ได้มาอาทิตย์เดียวเลยนะอุ้ยหน่อไม้อุ้ย สดๆเลยฮะนี่นะฮะ ตัวนี้ก็พอได้ฮะ ครับ มาสวนป่าทีไรนะฮะ ก็ได้อาหารได้ตัดแต่งกิ่งนะฮะ โอ้ นี่นะฮะ ตัดตรงนี้ออก ไผ่ตรงลืมแล้งจริงๆนะฮะนี่นะฮะ ขนาดเข้าหน้าแล้งแล้วนะ เขาก็ยังมีผลผลิตให้เรากินนะ นี่ฮะเยอะอยู่นะฮะ สดๆเลยฮะ ก็นี่นะครับสวนป่าผสมผสานไปที่หนึ่งนะฮะ ได้นะฮะหน่อไม้สดๆนะฮะเดี๋ยวจะไปดูอีกกอนะฮะ โอเคครับขอบคุณนะครับที่เข้ารับชมนะฮะ ก็สวัสดีครับ